ไปคนยุบเด้อจังสิไปตัวเต็ม
มันทำใหญ่แล้วนี่ ยายบัวนา ไปยายไป ชุ่มฉ่ำเลยคุณยาย นะครับบรรยากาศนะครับฝนตกนะครับ ดูไก่ ไก่ก็สู้ดูหมาก็พอหมาวิ่งตามนะ โอ้ย นะครับไก่เข้ามา หากินนะครับเศษอาหารตามช้างนะครับดูสู้มากเลย ฝนก็ตกนะครับ เพียวเพียว เพียวเพียวเล่นน้ำเหรอ เป็นยังไง เปียกเลยเห็นไหม เปียกเลยเปียกเลยเปียกเลยนะ เปียกเลยเพียวเพียวเปียกหมดเลย สองแสบ <laughs> ยังกันกินลูกมะพร้าวอยู่เลย พี่พลอยกินด้วยกินด้วยกินด้วย เปียกนะครับ ไป เข้าร่ม